นี่ครับ ป๋าแดงของเราจะไหวไหมครับ ไหวไหม ฟาบ แมคโครถอยหลังแล้วนะครับ แมคโครถอยหลังแล้ว เตรียมออกเดินทางได้นะครับแมคโคร เฮ้ย โอ้ ป๋าแดงเราขึ้นมาได้แล้วนะครับ นี่ แมคโครต้องเดินไปส่งไหม อ๋อ ส่งเท่านี้พอ แล้วเหลือแต่เราแล้วล่ะ เตรียมตัวออกเดินทางได้ 5 4 3 2 1 ไหวไหม ว้า แรงครับคันนี้ แมคโครดันนิดเดียวเองครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ไม่ไหวครับ รถแก๊สไม่ไหว แรงๆ ยังไม่ไหวแล้วเรา 195 จะไหวไหมเนี่ย รอพี่แมคโครกันครับ พี่แมคโครมาแล้ว มันลื่นครับ มันลื่น พี่แมคโครมาแล้วนะครับ พี่แมคโครเข็นแล้วนะครับ โอ้ พอเข็นแล้วก็ไหวนะครับ นะครับ ฟรีดอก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 เลยนะครับ เนี่ยครับ พี่แมคโครต้องดันครับ ดัน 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 โอ้ ไปรอดแล้วนะครับ เหลือแต่เราแล้ว เราจะไปไหวไหม